สวัสดีครับกับผมชื่อนายชวินแก้วบดี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสอนเสริมสวย ที เอ็ม Academy Hair Design สาขาช่างตัดผมชาย เลขที่ประจำตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า วันนี้จะมาสาธิตการตัดผมทรงรองทรงสูงชาย เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งเราใช้หวีใหญ่ขึ้นทรง เปิดสูงให้รอบศีรษะ โดยทำเหมือนกันทั้งสองด้าน ด้านข้างและด้านหลัง ขั้นตอนที่สองใช้หวีเล็กเก็บรายละเอียดตามแนวตีนผม ให้รอบๆศีรษะ โดยเก็บให้ขาวนวลกลืน เท่าๆกัน หลังจากนั้นเราก็มาใช้ตัวกันขอบมากันให้ได้รูปทรงที่เราต้องการโดยกันรอบๆเส้นต่อเส้นทั้งสองด้าน หลังจากนั้นเราก็มาลงน้ำยาเพื่อทำให้การกันขอบด้วยใบมีดโกนง่ายขึ้น ต่อไปเราก็เริ่มกันขอบที่เราตั้งไว้เพื่อให้กรอบทรงดูคมชัดมากขึ้น ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน ขั้นตอนต่อไปก่อนที่เราจะเริ่มซอยผม เราต้องฉีดน้ำให้ทั่วบริเวณศีรษะ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มซอยผมด้านหลังก่อน โดยเราจะซอยให้เชื่อมกันกับกรอบทรงที่เราตั้งไว้ ส่วนผมด้านบน เราก็จะมาซอยให้เชื่อมกัน สั้นยาวแล้วแต่ลูกค้าอยากได้ประมาณไหน นี่คือผลงานที่ตัดเสร็จแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะครับ